โป้อยู่หันแล้วบ่ยกจะคือเหล้าอันนี้กูถ่าสามชั่วโมงแล้วมึงก็ยกเนี่ยล่ะ
เหล่าหรือมีดโกนเลยบาดคอดีขนาดวะ หอนทองวาบเลยปะ
โอ้บักห่านี่ กูบ่ได้ให้มึงยกเบิดขวดกูให้มึงกินโบกเดียวเนี่ย
จักแล้วกับมึงเล็งกูเนาะ กูก็ใส่เลยเลย จะบักห่านี่สู้ผู้เดียวจะเบิดซองนี่นี่กูว่าในฮีดวีดเดียวหนึ่งโอ้
วาย คนมันโหดเนาะแค่มันผู้อื่นตายเดี๋ยวนี้สูบลายบานนี้ใครแต่กูมีปอดแต่งฮะนะ
ปอดแต่ง
ฮะ ที่มึงยังหยกกินเหล้าผู้เดียวเบิดเนาะมึงไปซื้อเหล้ามาเลยด็อกเตอร์
ฮะเด้กูซื้อมาแล้วอยู่ข้างมึงนะ กูไปซื้อร้านมากันนะขวดละร้อยสิบบาทกูมีเงินร้อยเก้าบาทมันเปิดพาเย็นมาเลยสำนีเลย
มึงคือไวแท้
โยกูไวเนาะ ปุ๊บปั๊บพอแล้วดิ ป้า ด็อกเตอร์ได้เหลียวอีหลีไหม เกินเลเวลอีหลีตัวนี่ด็อกเตอร์ โอ้ได้การ
กูก็ซื้อมาให้แล้วเด้ออย่าสูบนะ
มึงซื้อตอนไหนวะ
ก็สตาร์ทรถขี่ไปเมื่อกี้นี่เด้บ่ได้ยินนี่
ฮึ
แนมบ่ทันอีหลีนี่
เออ
ป้า กูจนไปจนไปแวะอเมซอนกินกาแฟเบิดสองแก้วผู้นี้ยังได้ลบมานะสิ
เหนือชั้นแห้งอีหลีวะ
มันเร็วเกินฮะนะ
ป้า ซุมตัวสองคนนี่มันเร็วทั้งคู่อีหลีเด้ โอ้ถ้ามีกับแก้มกินก็สิดีเนาะ
เอ้า ข่อยซื้อผัดไทยมาฝาก
เอ้า ตัวไปตอนเดินนี่
เอ้าก็ไปซื้อเมื่อกี้นี่แหละเร็วหรอข่อยนะข่อยนี่มันความเร็วเหนือแสงอีหลีดิ บ่ได้หูเมื่อเลยว่าว่าข่อยลุกไปตอนใดมันเร็วเกินฮะนะพะลึกอีหลีนี่ย่ำข่อยไปนี่ความเร็วข่อยนี่มันวัดบ่ได้เลยดิว่ามันเร็วส่ำใดมันบ่มีหยังวัดได้เลยมันเร็วกว่าแสงมันเร็วกว่าลมมันเร็วกว่าอากาศมันเร็วกว่าทุกสรรพสิ่งอย่างในโลกใบนี้อ่ะการเคลื่อนที่ของข่อยนะ The ฟง The Flash ในหนังนี่บ่ได้เครื่องข่อยบักโตการ์ตูนโซนิกนั่นนี่แล่นซ่ากว่าข่อยอีก ข่อยเกิดมานี่ข่อยแล่นแข่งกับสเปิร์มนะเป็นล้านๆกว่าโตนะเขายังไม่ได้ออกโตซ้ำข่อยละฮอดแล้วรังไข่นะ มันเร็วเกินฮะนะ